สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีขาว สีน้ำเงินหมายถึง สุขุมรอบคอบแก่กล้าวิชา สีขาวหมายถึง ปัญญาเจิดจ้า สว่างไสว คติพจน์ ตรงเวลาพัฒนาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย คติธรรมหรือปรัชญา ทันโตเสฏโฐมนุสเสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์
โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา มีระบบการบริหารและการจัดการเรียนการสอนดังนี้ โรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา เปิดสอน สอง ระดับ คือ หนึ่ง ระดับก่อนประถมศึกษา สอง ระดับประถมศึกษา การจัดการเรียนการสอน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยกำหนดเวลาการเปิดภาคเรียนเป็นสองภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง เปิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปี ปิดภาคเรียนระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ภาคเรียนที่สอง เปิดเรียนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี ปิดภาคเรียนระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี
โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกอบด้วย ผู้บริหารโรงเรียน รองผู้บริหารโรงเรียน ผู้ช่วยสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายการเงิน และฝ่ายบริหารทั่วไป โครงสร้างฝ่ายบริหารงานวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ ผู้บริหารโรงเรียน รองผู้บริหารโรงเรียน ผู้ช่วยสี่ฝ่าย และหัวหน้ากลุ่มสาระทั้งแปดสาระ หนึ่งกิจกรรม
สภาพปัจจุบัน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มี ห้าร้อยสี่สิบสอง คน ครูมีจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ชาย เจ็ด คน หญิง ยี่สิบ คน แยกตามวุฒิการศึกษา ปริญญาโท สี่ คน ปริญญาตรี ยี่สิบเอ็ด คน กำลังศึกษาต่อปริญญาโท หก คน อนุปริญญา สอง คน ลูกจ้างประจำ ชาย สองคน หญิง หนึ่งคน ลูกจ้างชั่วคราว หก คนประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ครูพิเศษดนตรี หนึ่ง คน ครูพิเศษอนุบาล หนึ่ง คน ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ หนึ่ง คน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโรงเรียนเทศบาลเลิงนกทา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมเฉลี่ย เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเก้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รวมเฉลี่ย เจ็ดสิบสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รวมเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รวมเฉลี่ย เจ็ดสิบสามจุดสี่หก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า รวมเฉลี่ย หกสิบเก้าจุดแปดห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดหกสอง รวมเฉลี่ยทั้งโรงเรียน เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ผลการประ